เอา ให้ครูอีกสอง
ครับ
แล้วปลาบู่ทองนี่ราคาเท่าไหร่
ปลาบูทองพี่ขายแค่ร้อยยี่สิบเองนะ
ร้อยยี่สิบหรอ
จริงๆ
เอออันนี้อะไรนี่จอมทัพ
เอามาจากแปลงพี่สาวเขา
อืม ในกล่องนี้ราคาเท่ากันหมดเลยปะ
ไม่ค่ะ
เอาเอาเป็นข้าวอะไรดี
จะมีจอมทัพจะสองร้อยห้าสิบ
อ๋อปลาบู
ได้ครับได้ครับก็เท่ากับ
ปลาบูเท่าไหร่นะร้อยยี่สิบ
ค่ะใช่
ปลาบูร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบพอแล้วก็ เจ้ากรุงลงกาพี่ก็ขายแค่ร้อยยี่สิบ
อืม
ส่วนไก่เอาแค่ต้นละร้อยอันนี้จะเป็นไก่แก้วตัวงามอันนี้จะเป็นไก่สุดสงวน
ไก่ อ๋อ
ไม่ได้ไปอนุโมทนาแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเขาไม่ได้ทวงเขาแค่ เขาเขาแค่อยากรู้ว่ามาลง
อันนี้แม่กุสุมาแม่กุสุมาเท่าไหร่คะ
บ้านโพ บอกเขาอยู่บอกครูอยู่ว่ารอบนี้จะไปให้บ้านโพรอบที่แล้วให้บ้านโพ
สี เบญจรงค์สีเบญจรงค์ล่ะคะพี่
จ๋า
สีเบญจรงค์ตัวนี้
ใช่ค่ะสีเบญจรงค์
เท่าเท่าไหร่คะ
สีเบญจรงค์ขายร้อยห้าสิบเอง
ร้อยห้าสิบมันจะออกลายคล้ายๆพวกฮกหลงไหม
ใช่ใช่ใช่เขาเป็นตระกูลทหลง
อ๋อ
แต่เขาออกใบใหม่มาแล้วนะ
อันนี้อ่ะ
ขุนศรีโคชคน
สีกุชพง
นึกออกไหม
อ๋อ
ขุนศรีโคชคนหายากอยู่นะร้อยเก้าสิบ
อ่าอ่าเท่าไหร่อ่ะ ตัวนั้นเท่าไหร่ ร้อยเก้าสิบ
ขุนศรีมีหน่อนะ
อืม คุณสีคชคงมันจะเหมือนกับฮกหลงคล้ายๆกัน
แถมด้วย ใช่คล้ายๆกันแต่เขาจะมีแบบว่าเหมือนจะเป็น ปลายปลายฮับฮาบบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาจะสวย
อ่า โอเค และอันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นหงเหินสวยนะเคยเห็นยังเอ่ย
หงเหินหงเหิน หงเหินพอมีอยู่และอันนี้ล่ะคะ
อันนี้อะไรเอ่ย
เออบุษบุษบาเหรอ
อ๋ออีเหนาบุษบาเดี๋ยวแถมให้เลย
อีเหนาบุษบออกชมพูไหม
มันจะเป็นใช่ใช่เป็นอีเหนาแผงเป็นชมพูอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเอาต้นนี้ต้นหนึ่งนะ
ได้
แล้วก็ปลาบูปลาบูก็มีแล้วเนี่ยแต่ว่าก็อยากได้อีก
ระบุ ระบุคุ้มมากเลย ใช่ไหมเอาไปขายได้นะเพราะพี่รับมาร้อยเดียวพี่รับมาร้อยนึงพี่ขายแค่ร้อยยี่สิบ
อันอันอันนี้ อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะข้าวเฝ้าอันนี้ข้าวเฝ้าเท่าไหร่คะข้าวเฝ้า
ข้าวเฝ้า ข้าวเฝ้าพี่ขายร้อยหก
ร้อยหกสิบอันนี้ราคาไม่แพงเลยนะคะเนี่ย
ไม่แพงไม่เพราะใบนี้มันไม่สวยเพราะเดี๋ยวหนูต้องไปตัดทิ้งอยู่แล้วพี่ก็ไม่รู้จะขายยังไง
อันนี้มันมีมาใบใบเดียวเนอะเดี๋ยวมันก็แตกอะเนาะเป็นไม้ผ่าชิ้นมาอ่ะโอเค
ใช่แต่มันก็แตก ใช่ผ่าชิ้นมา
อันนี้อันนี้ก็พวกเหมือนปาเต้เลยใช่ไหม
เหมือนปาเต้เลยแต่ว่าเป็นทับทิมเม็ดใหญ่
ใช่ไหม อ๋อ
หรือปาเต้ก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ปาเต้หรอกปาเต้พี่มีต้นเดียว
เหรอ
น่าจะเป็นทับทิมเม็ดใหญ่นี่แหละ
กรุงลงกา
พี่พี่เอฟม่านนางพิมพ์มาแล้วพี่ก็ลืมลืมติดป้ายแล้วพี่ก็คงจะไปขายในราคาพวกเนี้ยสามสิบสี่สิบเนี่ย
อ๋อก็คือไปแล้ว
ไปแล้วแล้วก็กลับไปดูเฮ้ยม่านนางพิมพ์หายไปไหนวะ
ไปแสดงว่ามันยังไม่กัดสีก็เลยขายไปเลย
ใช่ยังไม่กัดสีขายไปแล้ว
ก็เอา
เพราะว่าไม่ติดป้ายเลยไป
ต้นนั้นแล้วก็ปลาบูปลาบูเท่าไหร่ร้อยยี่ใช่ปะ
ร้อยยี่สิบพอจ้ะ
หาต้นกันดีป่ะ
อ่านไงเพราะมันเด่นมาก
ต้นนี้หนึ่งต้น นี่นะประมาณนี้สองต้น
จ้ะ
อันนี้มีแล้ว อันนี้ก็มีแล้วไก่แก้ว ไก่แก้วใช่ไหมไม่ใช่ไก่ตัวงามใช่ปะ
ไก่แก้วตัว ไก่ตัวงามเลยจ้ะมันชื่อไก่แก้วตัวงาม
อ๋อ โอเค นี่ราคาไม่แพง
เจ้าคุณลงกลางมียัง
มีแล้วค่ะ
มีแล้ว ลงนะใช่รังนะ
ลงกา
ลงกา
<laughs> โอเคค่ะแล้วก็นี่นะคะที่เราได้มานะคะสองต้นนะคะ
ค่ะเดี๋ยว
ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ พี่เขาลดให้นะคะ อันนี้จะเป็นคูณสีคชคงนะคะ แล้วนี่ก็เป็นปลาบู่ทองนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่ว่าราคาของเขานะคะ ก็ไม่แพงนะคะ ต้นละร้อยกว่าบาทนะคะ ถ้า
ได้แล้ว
มีหลาย ๆ ท่านนะคะ สนใจก็ลองมาซื้อกันได้นะคะ ที่ตลาดนัดท่าเรือค่ะ
คู่แล้ว
ส่วนต้นนี้นะคะ เป็นอีเหนาบุษบานะคะ จะออกขาวชมพูนะคะ อันนี้พี่เขาแถมมาให้นะคะ ก็ราคาไม่แรงนะคะ ราคาไม่แพงมากเลย ก็จับต้องได้นะคะ ราคาร้อยกว่าบาท ต้นละร้อยก็มีค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็มาเดินเที่ยวกันได้นะคะตลาดนัดท่าเรือจังหวัดอยุธยานะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ